ต่อไปท่านณัฐวุฒิบัวประทุมแล้วก็ท่านอาจารย์กนกนะครับเชิญท่านณัฐวุฒิก่อนครับ
ท่านประธานที่เคารพ ผมณัฐวุฒิ บัวประทุมผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลคนจังหวัดอ่างทองครับ ผมขอเวลาท่านประธาน ที่จะนำเสนอหรือพูดคุยในประเด็นสนับสนุนญัตติที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการศึกษาในวันนี้ ทั้ง9ญัตติครับ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกรณีของญัตติของท่านอาจารย์สุรวาททองบุ ที่พูดถึงการปฏิรูปการเรียนรู้อย่างทั้งระบบ และก็รวมถึงการปฏิรูปกฎหมายต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องการศึกษา ของสสสมชายฝั่งชนจิตสสปริญญาช่วยเกตคีรีรัตน์ ที่เน้นประเด็นเรื่องของการศึกษาในระดับอาชีวศึกษาซึ่งเรามองว่าอาชีวศึกษานั้นเป็นคำตอบในระยะยาวของอนาคตของประเทศไทย และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในสถานการณ์ที่มีกรณีของโควิด -19 ที่เข้ามาเกี่ยวข้อง แต่ก่อนที่ผมจะลงรายละเอียดในประเด็นต่างๆเหล่านี้ครับ ผมคิดว่าวันนี้เรามีฐานข้อมูลตัวเลข ที่สะท้อนให้เห็นถึงความย้อนแย้งในระบบการ ปฏิรูปการศึกษาในประเทศไทย ท่านประธานทราบไหมครับว่ามีงานวิจัยที่ยืนยันว่า ประเทศไทยเราใช้เงินต่อหัว ในการดูแลนักเรียนนักศึกษาในระบบโรงเรียน 27,271 ดอลลาร์สหรัฐต่อคน เป็นตัวเลขที่สูงมากนะครับ ยังไม่พูดถึงงบประมาณที่กระทรวงศึกษาได้รับไปในแต่ละปี ที่พวกเราเองก็ทราบกันดีอยู่ว่าเป็นกระทรวงที่ได้รับงบประมาณต้นๆจะมากกว่าหรือน้อยกว่านั้นก็แต่เพียงกระทรวงกลาโหมซึ่งคงไม่พูดถึงในวันนี้เพราะเหตุใด แต่ตัวเลข 27,721 ดอลลาร์สหรัฐ ต่อคนต่อปีนั้น มิได้ตอบโจทย์นะครับว่าสถานการณ์ที่ผู้จัดการธนาคารโลก ประจำสำนักงานประเทศไทยได้ให้ข้อมูลตัวเลขยืนยันว่าผลสอบพิซซ่า ที่อาจารย์โกวิทพวงงามท่านพูดเมื่อสักครู่นี้นะครับ ในประเด็นด้านการอ่านเรามาอันดับที่68ใน70กว่าประเทศ ในประเด็นด้านคณิตศาสตร์เรามาอันดับที่59แต่เรามีคนที่คิดเลขเก่งอยู่ในบ่อนต่างๆในประเทศไทยนะครับ ในประเด็นด้านวิทยาศาสตร์เรามาในอันดับที่55แต่เราดันจะเสนอว่าเราจะส่งดาวเทียมหรือยานอวกาศไปดวงจันทร์ มันย้อนแย้งกันมากเลยครับกับงบประมาณที่ใช้กับสิ่งที่มันได้รับ แล้วที่ผมจะพูดไม่ซ้ำกับท่านอื่นและลงลึกไปกว่านั้น ก็คือว่าหลายท่านพูดแต่เพียงการปฏิรูปเชิงโครงสร้างการปฏิรูปหน่วยงานการปฏิรูปกฎหมาย แต่ไม่มีเด็กนะครับ ไม่มีเด็ก ที่กำลังศึกษาอยู่ในระบบโรงเรียน ไม่มีเด็กที่เคยศึกษา แต่วันนี้ต้องออกจากโรงเรียน ไม่มีเด็กที่ควรจะได้รับการศึกษา แต่ไม่สามารถเข้าโรงเรียนได้ ผมยังไม่พูดถึงกรณีการใช้ความรุนแรงในโรงเรียนนะครับที่ประเทศไทยเคยติดอันดับ สูงเป็น1 ใน 3ของโลก กรณีโรงเรียนสารศาสตร์วิเทศ ก็พูดชื่อกันตรงไปตรงมาในที่ประชุมแห่งนี้ครับนั่นคือแค่ตัว โรงเรียนเดียวที่สะท้อน เรื่องของการรังแกกันในโรงเรียน กรณีของครูอีกเยอะแยะไปหมดครับที่มีการละเมิดทางเพศ มีการทำร้ายร่างกายในโรงเรียน แล้วโดยประสบการณ์ของผมที่ทำงานด้านการคุ้มครองเด็กมาเกือบ20 ปี ผมก็เพิ่งเคยเจอนะครับว่าใน1 ปีที่ผ่านมา สถานศึกษาไทยกลับกลายเป็นสถานศึกษาที่ปิดกั้นการแสดงความคิดเห็น และส่งนักเรียน ไปเผชิญความเสี่ยงในการถูกดำเนินคดี ด้วยข้อหาต่างๆในกฎหมายอาญาซึ่งรุนแรงถึงขนาดข้อหาที่อาจจะต้องถูกจำคุกตลอดชีวิตนั่นคือเกิดสิ่งที่เกิดจากระบบการศึกษาอำนาจนิยมในประเทศไทย อย่างไรก็ตามครับด้วยเหตุทั้งหมดที่มันย้อนแย้งกันแบบนี้เนี่ยนะครับ ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยนะครับ3ประเด็นใหญ่ๆที่ไม่ลงรายละเอียดก็คือเรื่องการปฏิรูปการศึกษานั้น ผมเองมีโอกาสไปเป็นที่ปรึกษาคณะอนุกรรมาธิการ โครงสร้างพื้นฐานและสวัสดิภาพนักเรียน ก็คือการปฏิรูปว่าเป้าหมายการศึกษาของประเทศไทยในวันนี้ ผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาต้องเทียบเท่ากับการที่เขา สามารถเติบโตและใช้ชีวิตในสังคมได้ IQ ต้องเทียบเท่ากับ EQ EQ ต้องเทียบเท่ากับทักษะชีวิต ที่เขาจะเดินออกไปจากโรงเรียนหรือเติบโตขึ้นไปนั้น จะเป็นพลเมืองและเป็นพลโลกในโลกนี้ได้อย่างไร นั่นคือเป้าหมายหรือสิ่งที่ผมคิดว่าไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนที่โรงเรียนขนาดเล็ก โรงเรียนขนาดกลางหรือใดๆต่างๆโรงเรียนในระดับประถมมัธยมและอุดมศึกษา ทั้งของภาครัฐและเอกชน และรวมถึงโรงเรียนพระปริยัติธรรมโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์โรงเรียนโสตศึกษาโรงเรียนปัญญานุกูล ต้องมีเป้าหมายเดียวกันแต่วิธีการหรือรูปแบบนั้นต้องคำนึงถึงความหลากหลายและเหมาะสมในกลุ่มเด็กแต่ละกลุ่มที่ไม่เหมือนกันนั่นเป็นเป้าหมายหรือเป็นประเด็นประการที่1ครับ ประการที่2ครับท่านประธานครับในเมื่อเราบอกว่าเราส่งเสริมประเด็นเรื่องอาชีวศึกษา ผมคิดว่าวันนี้เนี่ยนะครับสิ่งที่น่าสงสารก็คือว่าตลาดแรงงานนั้นไม่รองรับ และฐานเงินเดือนที่น้องๆที่จบจากอาชีวศึกษา กลายเป็นฐานเงินเดือนที่ต่ำกว่า อาชีพอื่นๆ ที่จบด้าน การเรียนในระบบการเรียนสายสามัญ อาชีวศึกษาหลายคนนะครับยังถูกมองว่าเพราะเขาเองไม่สามารถเข้าระบบโรงเรียนสายสามัญถึงต้องไปที่อาชีวศึกษา แต่ผมมีโอกาสได้เจอน้องๆอาชีวศึกษาในที่ชุมนุมหลายแห่งในรอบ1 ปีที่ผ่านมา ผมรู้เลยครับว่าเขามีคนที่มีศักยภาพ มีคนที่มีความมุ่งมั่นมีคนที่มีเป้าหมายในชีวิตแต่มันไม่มีพื้นที่ ในระบบอาชีวศึกษาของรัฐและเอกชนที่มากพอ เอกชนยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับหลายโรงเรียนอาชีวะนั้นถ้ารัฐไม่เข้าไปส่งเสริมหรือสนับสนุนงบประมาณ เขาเองจะไม่มีงบประมาณรายหัวที่เพียงพอต่อการพัฒนานักเรียนอาชีวะ นั่นเป็นประเด็นที่2ครับ ประเด็นที่3ครับท่านประธานครับเป็นประเด็นสุดท้ายก็คือเรื่องการรวมกฎหมาย ผมเห็นด้วยกับท่านสุพิศาลภักดีนฤนาถนะครับว่าวันนี้เรามีกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับเด็ก เกี่ยวข้องกับโรงเรียนเกี่ยวข้องกับนักเรียนนั้นกระจัดกระจายครับพรบการศึกษาตอบแค่โจทย์เดียวนะครับเรากำลังคุยกันอยู่ว่าจะเพิ่มพื้นที่ของเด็กเข้าไปในพรบการศึกษาได้อย่างไร แต่ยังมีกฎหมายอื่นอีกครับเช่นพรบคุ้มครองเด็กและหรืออื่นๆ ฉะนั้นด้วยเหตุดังกล่าวครับท่านประธานครับ ผมจบแบบนี้ครับว่า ตราบใดที่วันนี้คำขวัญวันเด็ก คำขวัญวันครู ยังถูกผูกติดกับการสร้างสรรค์ในอนาคตตามเป้าหมายที่ผู้ใหญ่มอง โดยไม่เคยฟังเสียงของเด็ก ตราบใดที่เรามองอนาคตของชาติเพียงแต่การต่อยอดสร้างอำนาจนิยมและความเชื่อที่ผิด และรวมถึงการสอนให้เขาคลั่งชาติหรือรักชาติในทางที่ไม่ถูกต้อง นั่นยังไม่ถึงเป้าหมายของการปฏิรูปการศึกษา ผมจึงสนับสนุนที่จะให้มีการจัดตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญเพื่อศึกษาในเรื่องนี้ครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับต่อไปท่าน